สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญสิริจันโทออกวัดบรมนิวาสเป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงหูเชื่อมข้างกระบอกไม้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ Line เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะครับคมชัดนูนขึ้นมานะเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ย จะมีเส้นแตกนะครับนูนนะครับคมชัดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือท่านนะครับผมจะมีเส้นนูนนะครับผมเป็นเส้นหนาๆนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงนิ้วมือท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีเส้นนูนนะครับหนานะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับเส้นนิ้วโป้งเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแต่ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดแบนๆนะครับ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นผมนะครับผมด้านบนนะบริเวณตรงพื้นเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับลากยาวมานะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กๆบางๆนะครับคมนูนขึ้นมานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดผมเนี่ยตรงกลางด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับลากยาวขึ้นมานะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณานะของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับมุมแขนนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงจีวรตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นคู่นะครับแล้วก็ทะลุขึ้นมานะครับเป็นขีดเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงแขนนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณเส้นลวดจีวรเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆนะแล้วบริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับ คู่กันนะครับคมลักษณะแบบนี้นะและด้านบนเนี่ยก็จะมีขีดนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณด้านบนนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับ ด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปบนพื้นเหรียญนะครับคมชัดลักษณะแบบนี้นะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับ จุดสังเกตที่5นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับหูเชื่อมกัน บริเวณหูเชื่อมนะครับผมตัวเหรียญเนี่ยลักษณะสีสันนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะสีเชื่อมนะครับผมเชื่อมโบราณเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันในความเข้าใจของผมนะครับพื้นรุ่นเนี่ยเขาจะเรียบนะครับผมขอบด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับผมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมลักษณะของเส้นลวดตัวพญานาคนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าทุกท่านนะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนนะบริเวณนะครับตรงพื้นมุมฝั่งขวาด้านบนเห็นไหมครับขอบบริเวณตรงนี้เขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแล้วผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับบริเวณใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณนะครับลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดจีวรนะครับหนานะครับผมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นนะเห็นไหมครับบริเวณตรงเนี้ยจะหนานะครับผม ลักษณะนะครับบริเวณสังกติเนี่ยก็จะเป็นพื้นเรียบๆตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณตรงนิ้วเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะบริเวณยันนะครับผมบริเวณยันตรงนี้เขาจะเป็นเส้นโค้งนะครับเลี้ยวลงมานะครับแล้วปลายเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดยันนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นโค้งนะครับผมตรงปลายเนี่ยเห็นไหมครับจะโค้งลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็โค้งลงมาแล้วปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดอักขระนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับผมตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับเฉียงขึ้นไปนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมเล็กน้อยนะครับผมบริเวณตรงพื้นเส้นลวดเนี่ยก็จะหนาๆยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะแต่ตรงปลายบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นปลายแหลมนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับเส้นลวดอักขระนะครับตรงกลางนะครับผมอาจจะมีเส้นแตกนะครับโค้งขึ้นมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมเส้นลวดอักขระตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดโค้งๆลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับโค้งนะครับลางๆนะครับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับหูเชื่อมกันลักษณะของการเชื่อมหูนะครับผมก็จะเป็นการเชื่อมหูลักษณะแบบนี้นะครับสีสันเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมให้ความสำคัญเช่นกันนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับอาจจะมีรอยเหนอะๆนะครับลักษณะแบบนี้เล็กน้อยนะขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดนะครับผมไม่หนามากนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะลักษณะของพื้นเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีรอยจานนะครับผมบริเวณในเส้นลวดอักขระอีกทีหนึ่งนะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะลักษณะนะครับผมเห็นไหมเส้นลวดเนี่ยนะครับเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีรอยจานนะครับผมอยู่บริเวณเส้นลวดด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเส้นลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดแบนๆนะครับยกสูงขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณอักขระตรงกลางนะเห็นไหมครับลักษณะอักขระเนี่ยก็จะมีรอยจานนะครับอยู่บริเวณด้านในนะครับผมมีขีดอีกทีนึงนะ ลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาอันนี้ก็คือบริเวณนะครับเส้นลวดอักขระตรงกลางนะครับผมเห็นไหมจะยกสูงขึ้นมานะจะเป็นเส้นลวดใหญ่ๆนะครับแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกนะครับแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมด้านข้างเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะของข้างนะครับผมให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะนะจดจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกนะครับผม ก็จะมีเส้นนะครับทิวๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับด้านข้างนะครับตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะแล้วผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผม จดจำให้แม่นนะครับลักษณะนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมให้ความสำคัญนะเช่นกันนะครับบริเวณด้านข้างนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ LINE เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ